สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูรุ้งอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเป็นการเรียนออนไลน์ในหน่วยดอกไม้สดใสนะคะ เด็กๆไปดูเนื้อหากันเลยค่ะว่าเนื้อหาเกี่ยวกับดอกไม้สดใสที่ครูรุ้งจะนำมาเสนอให้กับเด็กๆวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับดอกไม้สดใสนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะรูปร่าง สี ประโยชน์ของดอกไม้ โทษของดอกไม้ การขยายพันธุ์ และการบำรุงรักษานะคะ รูปร่างลักษณะสีนะคะ ลักษณะของดอกไม้นะคะ ก็จะมีสีต่างๆนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีกลิ่นหอม เหม็น หรือว่าไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ ชื่อของดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะคะ ก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักดอกไม้ชื่ออะไรบ้างคะ บอกคุณครูได้ไหมคะ ทีนี้เรามาดูชื่อของดอกไม้นะคะ แต่ละชนิดกันดีกว่าค่ะว่าดอกไม้แต่ละชนิดนั้นเรียกชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ ดอกแรกนะคะ ดอกพุทธรักษานะคะ แล้วก็ดอกโกมาชุมนะคะ ดอกทุ่งฟ้า ดอกจำปูน ดอกบัวผุด ดอกราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็ดอกเฟื่องฟ้า ดอกพยอมนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีดอกชิงชัน ดอกอินทนิลฉ่ำ อินทนิลน้ำนะคะ ดอกบัวหลวงนะคะ ดอกรองเท้านารี ดอกช้าง ช้างน้ำนะคะ แล้วก็ดอกทองกวาวค่ะ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับชื่อของดอกไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ดอกไม้ว่าเราสามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการไหนบ้างนะคะ การขยายพันธุ์ของดอกไม้นะคะ สามารถทำอยู่ด้วยกัน2วิธีด้วยกัน คือวิธีที่1ก็คือการเพาะปลูกด้วยกิ่งชำนะคะ ก็คือตัดกิ่งของดอกไม้นะคะ แล้วก็เอามาปักชำเพื่อให้รากงอกนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตนะคะ สามารถนำมาปักในกระถางได้เลยนะคะ และวิธีที่2ก็คือการปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ก็คือนำเมล็ดของดอกไม้นะคะ ไปหว่านลงในดินนะคะ และหลังจากนั้นมันก็จะงอกกลายเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ และหลังจากที่เป็นต้นกล้าเล็กๆ เราสามารถนำต้นกล้ามาปลูกลงในดิน หรือว่าเป็น กระถางนะคะ เพื่อให้มันสามารถเจริญเติบโตไปเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ได้นะคะ ที่เป็นดอกไม้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่มีลำต้นที่แข็งแรงนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นการบำรุงรักษาดอกไม้นะคะ เด็กๆควรจะทำยังไงบ้างคะว่าเราจะมีวิธีการบำรุงรักษายังไงให้ต้นต่อดอกไม้นะคะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ให้เกิดความสวยงาม เอาไว้ประดับบ้านใช่ไหมคะ วิธีการบำรุงรักษาดอกไม้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะคะ อย่างเช่นไม่เด็ดดอกไม้การรดน้ำนะคะ เด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขณะที่อยู่ที่บ้านก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำดอกไม้ได้นะคะ และนอกจากนี้เด็กๆก็จะสามารถใส่ปุ๋ยนะคะ พรวนดินเพื่อเป็นการดูแลรักษาดอกไม้นะคะ ให้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็ให้เติบโตออกดอกที่สวยงาม ให้บริเวณบ้านเรามีความสดชื่นใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อต่อไปกันค่ะ หัวข้อต่อไปก็คือประโยชน์ของดอกไม้นั่นเอง ประโยชน์ของดอกไม้มีอะไรบ้างคะเด็กๆ พอจะนึกออกไหมคะว่าดอกไม้ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ประโยชน์ของดอกไม้นะคะ ข้อแรกนะคะก็คือให้ความสวยงามใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในบริเวณบ้านเราหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้จะทำให้เกิดความสวยงามแก่สถานที่นั้นใช่ไหมคะ ใครเห็นก็มีแต่คนอยากจะไปดูไปชมกันใช่ไหมคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ดอกไม้ก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ อย่างเช่นนำไปขายที่ตลาดก็ได้นะคะ เวลาที่เด็กๆไปเดินที่ตลาด เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจะมีร้านขายดอกไม้อยู่กันเต็มเลยใช่ไหมคะ อาชีพคนขายดอกไม้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือ จะมีอาชีพเกษตรกรนะคะที่ปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็นำไปขายให้กับแม่ค้าในตลาด และแม่ค้าในตลาดก็จะขายให้กับเราต่อเป็นทอดๆใช่ไหมคะ ประโยชน์ต่อไปของดอกไม้นะคะ ก็คือใช้บูชาพระนะคะ บ้านไหนที่มีพระพุทธรูปนะคะ หรือว่าโต๊ะหมู่บูชาก็จะนิยมนำดอกไม้ไปประดับตกแต่งบูชาพระนะคะ ใช้กราบไหว้พระเป็นประจำทุกวันใช่ไหมคะ หรือแม้แต่เวลาที่เราไปทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ เราก็จะนิยมนำดอกไม้ไปถวายพระกันใช่ไหมคะ และนอกจากนี้นะคะ ดอกไม้ก็ยังใช้ใส่แจกันนะคะ เพื่อประดับตกแต่งตามบริเวณบ้านหรือว่าบนโต๊ะอาหารใช่ไหมคะ ให้เกิดความสวยงามใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ นอกจากประโยชน์แล้วดอกไม้ก็จะมีโทษให้กับเราเหมือนกันใช่ไหมคะ โทษของดอกไม้มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ โทษของดอกไม้นะคะ ดอกบางชนิดมีหนามแหลมคม ถ้าเด็กๆไปใกล้นะคะ หรือว่าไปจับก็อาจจะมีผลให้เราโดนหนามแหลมคมที่ติดอยู่บริเวณก้านดอกไม้ทิ่มนะคะ แล้วก็ทำให้เลือดออกเกิดบาดแผลได้นะคะ อย่างเช่นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าดอกกุหลาบบริเวณก้านของมันเนี่ยก็จะมีหนามแหลมคมนะคะ เวลาที่เราไปจับก็จะทำให้ทิ่มมือเราได้นะคะ และนอกจากดอกกุหลาบแล้วก็ยังมีแคคตัสใช่ไหมคะ หรือว่ากระบองเพชร มีลักษณะหนามที่มันแหลมคมแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆอย่าไปจับหรือว่า สัมผัสตรงบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ทิ่มนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ โทษของ ดอกไม้นะคะ บางคนนะคะก็จะมีอาการแพ้เกสรดอกไม้นะคะ เกสรดอกไม้ก็คือส่วนที่ติดอยู่ที่บริเวณดอกใช่ไหมคะถ้าเราไปใกล้แล้วเราสูดละอองเกสรดอกไม้เข้าไป ก็จะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะคะ ก็จะมีอาการไอจามนะคะ แล้วก็มีน้ำมูกใช่ไหมคะ และนอกจากนี้การที่เราแพ้เกสรดอกไม้ หรือว่าไปสัมผัสดอกไม้ที่มีพิษนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการคันนะคะ มีผดผื่นขึ้นตามตัวได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆคนไหนที่คิดว่าตัวเองแพ้ดอกไม้ก็ไม่ควรไปใกล้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการแพ้ที่ครูรุ้งบอกมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกิจกรรมประจำสัปดาห์นะคะ ประจำหน่วยดอกไม้สดใสนะคะ วันนี้นะคะครูรุ้งก็จะให้เด็กๆได้ไปสำรวจดอกไม้ภายในบ้านของตนเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกิจกรรมการสำรวจดอกไม้มาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ การที่เด็กๆร่วมทำกิจกรรมตามที่คุณครูได้มอบหมายให้นะคะ ก็จะมีผลนะคะต่อการประเมินนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะ ดังนั้นก็ขอความร่วมมือนะคะ เชิญชวนเด็กๆเรามาทำกิจกรรมตามที่คุณครูได้มอบหมายนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ มาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ สำหรับหน่วยนี้นะคะ ดอกไม้สดใสก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือตามที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า ในสัปดาห์นี้ครูรุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ